เอากรี๊ดมาพีพีกฤษฏ์ครับ
สวัสดีครับพี่กันสวัสดีครับ ดีใจ
ชื่นใจไหมชื่นใจไหม
เดี๋ยวตาไม่สวย นะครับ
ขอทิชชู่หน่อยนะครับ ขอบคุณแทนน้องจริงๆเลย นี่ครับ
พร้อมละ
happy นะ โอเคครับสำหรับทุกคนนะครับขออนุญาตกลับไปนั่งแล้วกันนะครับตามมาตรการในการจัดงานด้วยนะครับทุกคนจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขสบายใจไม่มีใครว่าเราได้เนาะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนๆของน้องพีพีด้วย อันนี้ชื่นใจแทนพีพีจริงๆว่ะโอ้อันนี้จากใจเลยแบบชื่นใจมากๆเลยนานแค่ไหนแล้วครับพีพีที่เราไม่ได้เจอพี่ใช้คำว่าคนของเราเยอะขนาดนี้
นานมากๆเลยครับนานมากๆเลยสักพักหนึ่งแล้วครับ
โอ้ชื่นใจอ่ะโอ้ หลังจากได้ร่วมงานกับน้องครับอันนี้เราได้รู้สึกกันอยู่แล้วว่านี่คือ บุคคลที่ คู่ควรกับการถูกรักถูกชื่นชมจริงๆ และผมว่าน้องน่าจะรู้อยู่แล้ว ลูกอยู่เลยอ่ะเออน้องๆส่งมาให้พี่แล้วว่าแบบเอ้ยแฟนๆของน้องมากันแล้วอ่ะใช่ไหม
ครับผม
อะไรนะฮะข้างหลัง โอ้มีป้งมีป้าย ขึ้นชื่อว่า ผมอ่านให้ ภูมิใจในตัวศิลปิน พีพีกฤษฏ์ ขอบคุณพี่นายขอบคุณพี่พีขอบคุณแสดงว่าทำไมเป็นสาเหตุที่วันนี้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ของบูไมซีครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่วันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์เม็ดฟู่บำรุงดวงตาของเราบูไมซี
ครับผม ครับ ดีใจครับพี่กันเพราะว่าตื่นเต้นได้ยินชื่อ
ครับ
The iCon Gift มาตลอดเลย เดี๋ยวตาไม่สวย ดีใจดีใจครับผมไม่รู้จะพูดอะไรนะจะขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณมากๆครับ